สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกๆ ท่าน สวัสดีเย็นวันอาทิตย์ที่ 1 มิถุนายน 68 นะครับ สำหรับผลสลากกินแบ่งรัฐบาลเลข 3 ตัวบนออก 352 นะครับ แล้วก็เลข 2 ตัวล่างออก 20 นะครับ ยินดีกับท่านผู้ชมนะครับ สำหรับผลสลาก <laughs> วันนี้ไม่ผิดหวังนะครับท่านผู้ชม ตัวเลข 20 20 ก็คือชุดเด่นเลยนะครับ สำหรับ 2 ตัวล่างงวดนี้นะครับ เลข 20 20 นะครับ ก็คือแตก 20 ตัวนี้นะครับท่านผู้ชม <laughs> แตก 20 ชุดเด่นลุงยาจับไว้ที่ 20 50 07 52 57 แล้วก็ 27 นะครับ แล้วก็จะมีชุดรองหรือตัวกัน 54 65 90 55 59 นะครับ ในชุดเด่น 1 2 3 4 5 6 6 ชุด เข้า 20 ตรงๆ เลยนะครับท่านผู้ชม <laughs> ไม่ผิดหวังเลยนะครับ ยินดีกับท่านผู้ชมนะครับ ที่ถ้าจับในกรอบนี้หมด ในชุดเด่นในหมด ท่านผู้ชมได้แน่นอนนะครับ เลข 2 ตัวล่าง สูตรล่างนะครับ ในชุดสรุปนี้ ซึ่งลุงยาลงคลิปชุดสรุปไปเมื่อ 2-3 วันนะครับท่านผู้ชม อ่ะ นี่นะครับท่านผู้ชม ลุงยาได้ลงคลิปสรุปไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ถัดจากคลิปดอกบัวนะครับท่านผู้ชม เป็นสรุปเลขท้าย 2 ตัวล่างงวดวันที่ 1 มิถุนายนนะครับ ยอดดูคลิปนี้ 84,000 นะครับ กดเข้าไปดูนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวนะครับ โฆษณา โฆษณาแป๊บหนึ่ง กรอไปเลยนะครับท่านผู้ชม ในนี้นะครับ เลข 20 นะครับท่านผู้ชม ในชุดเด่นมี 20 50 07 52 57 แล้วก็ 27 นะ ในชุดนี้นะครับ เลขเด่นก็มี 0 2 5 7 นะครับ <laughs> ก็อยู่ในคลิปนี้นะครับท่านผู้ชม สรุป 20 ไม่ผิดหวังนะครับ สำหรับเลขล่าง <laughs> ลุงยาก็พอได้นะครับ พอได้เลข 20 ล่าง ส่วนเลขบนไม่เข้านะครับ เลขบนกิน เลขบนออก 352 นะครับ <laughs> เลขล่างมาขึ้นบนนะครับ เลขล่าง 52 52 ก็คือ 52 52 เลขบนนะครับ 52 อันนี้บนแล้วก็ 20 ล่าง <laughs> เพราะว่าเป็นสลากสัญจรนะครับท่านผู้ชม สูตรล่างขึ้นบนนะครับ เลข 52 ที่ว่าเด่นเด่นล่างขึ้นบน แต่ก็ยังได้ 20 20 เด่นล่างอยู่นะครับ ซึ่งตัวเลขบนลุงยาเก็งไว้เลข 1 นะครับ ออก 352 นะครับ เก็งไว้เลข 1 กับ 7 นะครับ เลขบนไม่เข้านะครับ เลขบนไม่เข้า ก็คือแตกเลขล่างนะครับท่านผู้ชม แตกที่เลขล่างนะครับ <laughs> นะครับ ลุงยาคิดว่าท่านผู้ชมต้องได้แน่นอนนะครับท่านผู้ชม ยอดดูในคลิปนี้ 80,000 84,000 นะครับ ลุงยาคิดว่าท่านผู้ชมต้องได้แสง 20 แน่นอนนะครับ ในกรอบเด่นนี้นะครับ สำหรับสูตรแนวทางของสูตร สูตรที่ได้เลข 20 นะครับ ลุงยาจะทำสูตรที่ได้หลักหน่วยเลข 0 ก่อน เลข 2 จะยังไม่ทำนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าเดี๋ยวเวลาจะเยอะนะครับ อันนี้คือสูตรที่ได้เลข 0 เลข 0 หลักหน่วยล่างนะครับ เป็นสูตรปักหลักหน่วยล่างงวดวันที่ 1 นะครับ สูตรงวดที่ 7 นะครับท่านผู้ชม งวดที่ 7 แตกนะครับ สูตรนี้นะครับ 20 นะครับ แตกงวดที่ 7 สำหรับสูตรนี้ แล้วก็งวดวันที่ 16 นี้สูตรปักหลักหน่วยล่างก็จะเป็นงวดที่ 8 นะครับท่านผู้ชม สูตรปักหลักหน่วยล่างจะเป็นสูตรงวดที่ 8 นี่นะครับ งวดที่ 8 นะครับ เดี๋ยวลุงยาจะทำสูตรนี้ย้อนให้ดู 3 งวดนะครับท่านผู้ชม สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่ เดี๋ยวลุงยาจะทำสูตรที่ได้หลักหน่วยล่างเลข 0 นะครับท่านผู้ชม ทำย้อนให้ดู 3 งวดนะครับ ก็จะใช้เลข 227 แล้วก็ 85 ตั้งนะครับท่านผู้ชม สามตัวบนและสองตัวล่างตั้งนะครับ 227 แล้วก็สองตัวล่าง 85 ก็จะตัดเลข 2 เลข 2 หลักร้อยกับหลักสิบออกนะครับ ใช้เลข 7 เลข 8 เลข 5 เอามาตั้ง เลข 7 เลข 8 เลข 5 นะครับ บวกกันได้เลข 13 บวกกันได้เลข 15 5 บวก 3 เป็น 8 นะครับ แล้วก็ 8 บวก 3 เป็น 11 แล้วก็ 1 บวก 8 ได้เลข 9 นะครับ ผลลัพธ์ที่เลข 9 เอาเลข 9 มาบวกกับเลข 8 นะครับ เลข 9 บวกกับเลข 8 เลข 8 ตัวนี้นะครับท่านผู้ชม เอาเลข 8 ตัวนี้เอาลงมาบวกนะครับ เลข 8 ตัวนี้มาวางไว้ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ลุงยาทำลูกศรไว้กันงงนะครับ เอามาบวกกับ 9 เท่ากับเลข 7 เท่ากับเลข 7 นะครับ เลข 7 ลดแต้มนะครับ เหลือเลข 6 เหลือเลข 5 นะครับ เราจะได้ 2 เลขที่เป็นเลขเด่นนะครับท่านผู้ชม ก็คือเลข 6 กับเลข 5 มาตัวสำหรับหน่วยล่างนะครับ หน่วยล่าง เลข 6 กับเลข 5 มา 1 ตัว เราทำงวด 227 85 227 85 ออก 388 06 ออก 388 แล้วก็ 2 ตัว 06 นะครับ เข้าเลข 6 ตัวนี้ที่หลักหน่วยล่างนะครับท่านผู้ชมนะครับ มาดูงวดต่อไปนะครับ ลุงยาทำย้อนให้ดู 3 งวดนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าสูตรเข้ามา 7 งวดแล้วนะครับท่านผู้ชม ทำย้อนดูนะครับ งวดต่อไปทำ388แล้วก็06 388 2ตัวล่าง06นะครับ เราก็จะตัดเลข3เลข8ออกใช้เลข8เลข0เลข6เลข8เลข0เลข6นะครับ6บวก0ได้6 8บวก0ได้เลข8 8บวก6เป็น14แล้วก็4บวกกับ6ได้เลข0 0บวก4ได้เลข4นะครับ เลข4บวกเลข4ตัวนี้นะครับท่านผู้ชม เอาเลข4ตรงนี้มาวางไว้ตรงนี้นะครับเลข4ตัวนี้เอามาวางไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็บวกกันได้เลข8 8ลดแต้มเหลือเลข7เหลือเลข6นะครับ เหลือเลข7กับเลข6ใช้เลข7กับเลข6 2ตัวนะครับ เด่นล่างนะครับท่านผู้ชมหน่วยล่างเราทำงวด388ทำงวด38806ออก30987ออก309แล้วก็2ตัวล่าง87นะครับ เลข7ที่หลักหน่วยนะครับท่านผู้ชมเลข7ที่หลักหน่วยแล้วก็เข้าเลขพี่และเลข8ด้วยนะครับ มาดูงวด <laughs> ที่เพิ่งผ่านมานะครับท่านผู้ชม <laughs> เมื่อบ่ายนะครับ ใช้เลข309แล้วก็87ตั้ง309แล้วก็2ตัว87เราก็ตัดเลข3นะครับท่านผู้ชมเลข0ออกใช้เลข9เลข8เลข7ก็จะได้เลข9เลข8เลข7นะครับ9 8บวก7เป็น15 8บวก9เป็น17 7บวก5เป็น12 2บวก5เป็นเลข7 7บวก2ได้เลข9นะครับเลข9บวกเลข2นะครับท่านผู้ชม เลข9ตัวนี้บวกด้วยเลข2เลข2ตัวนี้ทำลูกศรไว้นะครับว่าเราเอาเลข2ตัวนี้มาบวก ก็คือตัดเลข7ออกข้ามโดดข้ามมาบวกเลข2ตัวนี้นะครับก็คือเอาเลข2มาตั้งตรงนี้ เท่ากับ11เลข1ลดแต้มเหลือเลข0เหลือเลข9นะครับ เลข0กับเลข9มา1ตัวนะครับมาเลข0ตรงๆเลยนะครับท่านผู้ชมหน่วยล่างนะครับ หน่วยล่าง <laughs> งวดที่สูตรงวดที่7นะครับ งวดที่7ทางท่านผู้ชมทำย้อนดูอีก6งวดนะครับท่านผู้ชมเข้ามา7งวดและสูตรนี้ลุงยาทำให้ดู3งวดนะครับ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวคลิปจะยาวนะครับ เลขเมื่อบ่ายนะครับท่านผู้ชมเมื่อบ่ายออก352แล้วก็20 3 5 2 2 ตัวล่าง 2 0 นะครับ เข้าเลข 0 นะครับท่านผู้ชมเข้าเลข 0 <laughs> นะครับ ก็คือแตกสูตรนี้นะครับ สูตร 20 นะครับ 20 ที่ลุงยาขีดไว้ลุงยาวงไว้ 1 2 3 4 5 6 วงไว้ 6 ตัวนะครับ วง 50 07 52 57 27 นะครับ ออก 20 ออก 20 ที่ขีดเส้นใต้ไว้นะครับ แล้วก็ 52 มาขึ้นบน <laughs> ถ้าท่านผู้ชมจับบนจับล่างก็ได้นะครับ เลข 52 แต่ว่าที่ลุงยาสรุปเป็นเลขท้าย 2 ตัวล่างก็คือแตกในกรอบนี้เลย 20 นะครับ แต่ว่าฟุกได้เลข 352 บนนะครับ ฟุกได้เลข 352 นะครับ อ่ะ ฟุกตัวนี้นะครับท่านผู้ชม 52 บน <laughs> นะครับ ลุงยาคิดว่าท่านผู้ชมไม่ได้จับบนแน่นอน 52 นะครับ ยินดีกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ได้เลข 20 ในกรอบนี้ นะครับอ่ะมาดูงวดวันที่ 16 นะครับ งวดวันที่ 16 นี้ใช้ตัวเลข 352 แล้วก็ 20 ตั้ง 3 5 2 2 ตัวล่าง 2 0 นะครับ ก็จะตัดเลข 3 เลข 5 ออกนะครับ ใช้เลข 2 เลข 2 เลข 2 เลข 0 2 2 0 นะครับ 2บวก 0 ได้เลข 2 2บวก 2 เป็นเลข 4 4บวก 2 เป็นเลข 6 6บวก 2 เป็น 8 8บวก 6 เป็นเลข 14 นะครับ เลข 4 เลข 4 เอาเลข 6 ลงมานะครับท่านผู้ชมบวก 6 บวก 6 ตัวนี้นะครับ บวก 6 ตัวนี้ เลข 8 ตัดเลข 8 ออกนะครับท่านผู้ชม ก็คือเอาเลข 6 มาบวกกับ 4 แต่ลุงยาทำลูกศรไว้นะครับว่าเอาเลข 6 ตัวนี้มาบวกกับ 4เท่ากับเลข 0 นะครับ เท่ากับเลข 0 0 ลดแต้มเหลือ 9เหลือ 8 นะครับ เลข 9 กับเลข 8 นะครับท่านผู้ชม เลข 9 กับเลข 8 มา 1 ตัวนะครับ เด่นไว้ที่เลข 9 นะครับ 9หน่วยล่างนะครับ หน่วยล่าง เด่นไว้ที่เลข 9 นะครับท่านผู้ชม หน่วยล่างนะครับ เด่นเลข 9 นะครับ เด่น 9 เด่น 9 เด่นเลข 9 นะครับ เด่นเลข 9 แล้วก็รอง 8 นะครับท่านผู้ชม รอง 8 เด่น 9 รอง 8 รองเลข 8 นะครับ หรือตัวกันนะครับท่านผู้ชม กัน 8 กัน 8 กับกัน 0 นะครับ กัน 8 กับกัน 0 สองตัว เด่นไว้ตัวเดียวก็คือเลข 9 นะครับ เลข 9 นะครับ อ่ะ ครับท่านผู้ชม <laughs> คลิปนี้ลุงยายังไม่จับคู่นะครับ ว่าได้หลัก 10 ได้เลขอะไรนะครับ เพราะว่า <laughs> ลุงยายังไม่ได้คำนวณนะครับ เลขหลัก 10 วันนี้มาคำนวณเลขหลักหน่วยก่อนนะครับ ที่ได้เลข 0 ล่างนะครับ ที่ได้เลข 0 ล่าง ก็คือสูตรนี้นะครับ สูตรนี้ที่ได้เลข 0 หลักหน่วยนะครับ ส่วนหลัก 10 หลัก 10 ที่จับเข้าคู่ 20 แล้วก็เด่นไว้ที่เลข 20 เลยนะครับ เลขเด่นมีเลข 0 เลข 2 เลข 5 เลข 7 นะครับ จะมีด้วยกันหลายสูตร 5 6 สูตรนะครับท่านผู้ชม ก็จะมีอยู่ 2 สูตรที่เข้าเลขหลัก 10 หลัก 10 ล่างนะครับ ที่ได้เลข 20 นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปต่อไปลุงยาจะทำหลัก 10 ให้ชมนะครับ ว่าจะได้เลขอะไรมาเข้า 9 หลักหน่วยนะครับ ยินดีกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่แตกเลข 20 นะครับ แตกเลข 20 ก็คือสูตรนี้นะครับท่านผู้ชม สูตรนี้นะครับ งวดวันที่ 16 นี้ก็จะเป็นงวดที่ 8 นะครับ 16/06/68 นะครับ ท่านผู้ชมจดสูตรนี้ไว้นะครับ สูตรดีมากเลย สูตรนี้ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมลุงยา สวัสดีครับ